อุ้ยเต็มตัวเลยน้ำจิ้ม
เออ
ครับ เยอะอยู่ครับป้า
ตัวนี้จะดื้อหน่อย
ตัวที่ห้าหรือเปล่า
ยังว่าเด็กๆเขาถามหาอยู่ว่า เอ๊ะทำไมลูกค้าไม่มา เจอคอกินปลาหมึกด้วยแล้ว อันนี้ตัวจริงตัวจริง
ขอลองหน่อยลูกมาแม่กัดหัวมาแล้วมา
ไข่
พัดมันจะเผ็ด โอ้ไม่กลัวให้พี่จุ๋มกัดให้น้องเนาะ กัดมัน กัดมันลูกกัดมัน กัดไม่ออก
อ๋อติดกระดูก
คาไอ้นี่คา
กระดูกหลัง
กระดูกมัน
อ๋อ
เอา
เออ
เป็นไงลูก
เผ็ด น้ำจิ้มต้องเผ็ดเผ็ด โอ้
ชอบไม่ชอบ
สุดยอด ดูแค่ท่ากินก็รู้แล้ว คนชอบ
โอ้ยพนักงานทนไม่ไหวแล้ว
อ่ะให้พี่กำลังมือ
ครับ